โอ้ยครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซีเกมเมอร์นะครับก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมเสียงมันดังนะเวลาเราอัดคลิปเนี่ยรอบตอนนี้ผมอยู่ในห้องเรียนนะ นี่นะตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงเรียน แต่ว่าตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็คืออยู่ในห้องเรียนนะเสียงมันจะดังนะเพราะว่าเพื่อนเขาก็เล่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ผมก็อยู่ในห้องเรียนนะที่ผมถ่ายนะ อันนี้ก็ถ่ายเก็บไว้นะนี่ไอ้ก็คือช็อตความฮานะก็คือ เล่นเกมในห้องเรียนนะตามจริงนั้นครูไว้เล่นนะโอ้ยอะไร ส่วนตอนนี้เนี่ยอันนี้ก็คือช็อตเด็ดเลยนะ ก็คือเราก็เล่นเกมในห้องเรียนนะ ก็คือครูให้เล่นนะ ไม่ใช่อะไรหรอก เนี่ย ดูไปดูไป อันนี้ก็คือไม่ได้เล่น Free Fire มานานนะ ก็ถ่ายคลิปก็อันนี้ก็มาถ่ายคลิปโดยเฉพาะเลย step การตั้ง ice wall ปุ๊บแตกเรียบร้อย แล้วก็สลับกล้องนะนี่สลับกล้องสลับกล้อง สลับกล้องโอ้โหเพื่อนมันบ่นนะคงไม่ต้องตกใจนี่เห็นไหม ผมก็นั่งอยู่ในห้องเรียนนะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ กลับกล้องก็จะอยู่ในห้องคอมนะนี่ห้องคอมพิวเตอร์นะ อันนี้ครูก็ให้ทำโปรแกรมแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ครูก็ให้เล่นเกมนะ โอเค ต่อไปก็ตัดภาพมาในตรงนี้นะ นี่เพื่อนก็กินขนมอยู่นะ นี่ขนมช็อกโกแลตอะไรไม่รู้นะ แต่คนก็น่าจะยืนขำกันอยู่นั่นแหละตอนนั้นก็ชุลมุนวุ่นวายนะนี่แต่ละคนนี่ดูดูดูเราจะว่าคนอ้วนๆเนี่ย สุดยอด อะไรวะ นี่ว้าว
ขึ้นต่อกันไม่ขึ้นมันหมด ลงน่วยลงน่วย
ลงหนังกลองอัน
ไม่รู้เลยไม่นี่ว่าไงธรรมชาตินี่
ผู้คนได้กินขี้พระบิดา
กินลอย
เด็กน้ำได้กินขี้พระบิดา พระบิดาก็มาดูดิทุกคนโอเคต่อไปคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่คนก็ยืนหัวเราะกันนะไม่รู้อะไรหรอก คงตลกอะไรสักอย่างนั่นแหละไปฟังกันเลย ตอนนี้ทุกคนเกิดเรื่องใหญ่แล้วนะ ก็ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ เข้าผิดวิไอไม่ใช่เลยเข้าผิดห้องนะ แต่ไม่ได้ผิดห้องธรรมดานะ ผิดครูด้วยนะ ก็คือ ครูไม่ได้เหมือนครูที่เราสอนนะเว้ยตามจริงครูที่เราสอนครูที่เขาสอนเราเนี่ยจะเป็นครูผู้ชายใช่ไหมไอ้ครูผู้หญิง แต่ว่าตอนนี้มันเป็นครูผู้ชายเว้ยก็คือ เข้าผิดห้องไม่พอ คือคนที่ยังมาสอนยังสอนผิดเลยอ่ะ จะพูดยังไงวะก็น่าจะประมาณนั้นแหละ แล้วผมก็นั่งอยู่ในห้องนะ ว้าว เสียงดังหน่อยนะ เข้าผิดห้องไม่พอนะ ครูผู้สอนยังผิดคนเลย แต่ละคนก็คืองงกันเป็นไก่ตาแตกเลย ทรงผมนี่คือสั้นได้ใจจริง ทรงผมแม่งโคตรสั้นเลย ขัดใจมากเลยโอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ